พระเวทผัวคนเก่ามัทรียังสาวแก้มยังใส ลืมเวสสันดรนาที่นอนเคียงกาย จะมีผัวใหม่ก็ลืมเวสสันดรจนเย็นจนค่ำลองป่านีดูหรือมัทรี ไม่ห่วงลูกอ่อนไปหลงคนทันวินาทยาธร ลืมเวสสันดรแม่คู่ชีวันจะเปรียบวันทองที่สองใจ จะเปรียบอะไรก็ละมาสีเมียฉันจะเปรียบโมราที่ข้า พระจันทร์มัทรีเมียฉันแปรผันเป็นกองจะเปรียบกากีที่มีลายผัวเจ้าคิดทำชั่วแล้วหรือน้องมาบีบน้ำตาให้มาไหลนองมัทรีใจสอง มาร้องคำควรคำควรหาใครนึกร้องไห้ร้องห่มเธอทำสมมคิดดูไม่ทวนจะมีผัวใหม่ทำไมไม่คิดทบทวนคิดดูให้ทวนและเธอค่อยทำทุกวันผ่านมาหาผลไม้ได้มากมายไม่เคยกับคำตัวลืมมัทรี โอแม่งามคำลืมคู่ประจำแล้วหรือคนดีลืมผัวคนเก่าที่เคยพัมพอดผัวเก่าเคยกอดกับแม่มัทรีเจ้าลืมเสียแล้วหรือคนดีโอ้โอมัทรีทำมาบีบน้ำตารักลูกรักผัวแต่มัวไปเพลินรักลูกรักผัวแต่มัวไปเพลินจนเวลาเกินไม่กลับมาไม่เคยห่วงลูกชาลีกันหาที่เธอกลับมาเสียจนเวลาเย็นมาแกล้งโซกาให้เขาเห็นโอ้โอเนื้อเย็นจะมาเปลี่ยนใจพระเวสสันดรไม่อยากจะมองหน้าพระองค์แกล้งด่าแล้วว่าให้เธอลืมลูกสิ่งถูกใจ จะบอกนางไปก็กลัวเป็นลมจะบอกนางลูกว่าเราให้ทานมัทรี จอมฝันคงจะลมมัทรีตาหวานก็จะพานเป็นลมเธอจะระทมในเรื่องบุญทานอ้อใจน้องมันชั่วแน่โอ้แม่มัทรีหญิงใดไม่มีจะเทียมทัน จะเปรียบดวงใจไม่แก้วสามประการจะหาหญิงนั้นให้เหมือนมัทรีไม่มี เลย เอาเสียงไม่ต้องไปโค้งมากนะ มันของนะ ฝ่ายอง มัทรีได้ฟังสามีกล่าวหาว่าคบชู้สู่ชายในป่ามะพาน นางก็คลายจากความโศกเศร้าได้ คลายความโศกเศร้าครับนางก็ ยอกรอัญชุลีบอกความจริง ให้เวสสันดรได้ทราบความเป็นจริงว่ามัทรีที่กลับมาเวลาเย็นนี้เป็นอย่างไร ฝ่ายองมัทรี ได้ฟัง สามีนั้นมา ตัดว่า ทั้งแดด ทั้งต่ำให้ช้ำนาอุราพระองค์ตัดมา ไม่มีเยื่อใย ใคร มัทรี จะนิ่ง อยู่ใน ญาติโยม ทั้งหลายไม่รู้จะเข้าใจผิดใดก็หาว่า มัทรีเป็นคน เลวไหล มีหลายผัวใจรักแล้วจืดจางถึงแม้ จะถูกนพิเวศเขาว่าทั้งแดกทั้งด่าทั้งหลายสิบอย่างญาติโยมทั้งหลาย ก็คงได้ฟังนี่ไปตัดเสียมางอกต้องแตกตายโอ้ความโศก โอ้ความโศก คิดถึงลูกก็มาเสื่อมสางนางน้อมเสียงพรางยกมือไหว้ทูลทนองพระผู้ วันในให้ทราบความเป็นไป ของมัทรีคำที่กล่าวมิได้กันแกล้งหรือมาเสแสร้งเรื่องหญิงกาปีเขาทูลถวายความสัตย์ พระมัทรีจงจำให้ ดีนะพิเวสสันดรพระองค์ทรงพระอยู่ในเพศเลอสีจะกล่าวพาทีก็ตั้งสติเสียก่อนฟังหูไว้โอและจงตัดโมหานำไปพิจารณา จารณานะพิเวสสันดรไม่คิดไม่ฝันเหตุการณ์วันนี้ไม่คิดไม่ฝันเหตุการณ์วันนี้มันแปลกเหลือดี ไม่เหมือนแต่ก่อนที่ดองดิ้นดอนเคยดาบสดาตั้งผล ไม้ที่หาได้ไม่ยากแค่เก็บเอาไปฝากชาลีกันหา มาปริงมาปรางเล่นจีละมุดสีดา น้อยโหนงน้อยหนาในป่าหิมพานต์วันนี้มืดมนน้องหาไม่พบวันนี้มืดมนน้องหาไม่พบเวียนหายตลบมีได้หยุดหย่อนพยับมืดครึ้มปกคลุมดงดอนมีได้พักนอนรีบจรตามทางพอเดินมาหน่อยก็เกิดวิบัติพอเดินมาหน่อยก็เกิดวิบัติส่องเสือสามสัตว์ สกัดกันขวางแยกเขี้ยวฝั่งหน้า ทำท่าทำทางมัทรีต้องนางลงไว้วอนนางขอชีวะ กว่าเสือจะกลับ จนตะวันลับเหลี่ยมสิงคอนอากาศก็หนาวอนาทรจึงได้ จรหลีกทางมาเอาความห่วงลูกผัวไม่มัว รอนรังความห่วงลูกผัว ไม่มัวลอยรังยกหาบคานวางมันป่าฉันได้ทั้งวิ่งทั้งเดินตามเนินแนวไพรเหนื่อยแทบขาดใจ อุตส่าห์เดินทนพอถึงอาสมแทนที่จะสุขพอถึงอาสมแทนที่จะสุขกับระทมทุกข์ต้องมาถูกหัวดาว่าเป็นหญิงคลายใจเขาพรทนานไปทำชั่วช้ากับพวกชีไพรนักศิษย์วิทยาเทพาคนทันที่วิเวศ ว่านั้นเห็นมาใช่ไหมหรือว่านางกินนอนเข้ามาสอนเขาไว้ที่มันรำถวายพิเวศทุกวันทำแม้นมัทรี จะมีผัวใหม่ จะมานทำไมในป่านี้อยู่นครบุรี รอยหน้ารอยตาไม่ช้าทีพ่อไม่ปราณีจังว่าใดว่าดียกเอาภาษิตนะขึ้นมากล่าวช่างสารงูเห่าหากเก่าเมียพี่โมราข้าพัวนางตัวกากีนี่ฉันมัทรีนี่ใช่โมราว่าได้ว่าดี มัทรีไม่ชั่ว ไม่มีสองสามพวนหลอกพี่เวทจ๋า ไม่ใช่กากีหรือว่าโมราพระองค์จึงด่าให้เจ็บช้ำใจนอกจากกุฏิที่เราเคยอยู่พี่เวทก็รู้เห็นมาใช่ไหมมัวนั่งหลับตา ไม่ช้าอดตาย หรือเพราะกินลมได้ กันเล่าพระเวสสันดร ด้วยความ รักผัว ไม่มัวไม่กลัวความทุกข์ถึงจะขาดความสุข มิได้ อาทรอุตสาห์ทนไป ที่ไหน ดงดอนไม่รู้ผัวหล่อน มีสุขด้วยกันวันนี้แลนา เพื่อนหญิงอย่านิ่งนอนใจมัทรีจำได้คำของโบราณมันแรกจะรักชายมักมีพิษมันแรกจะรักชายมักเอาใจมันแรกจะรักชายมักเอาใจต้องการสิ่งใดเป็นใดทั้งนั้นอ้างเอาฟ้าดินมาเป็นพยานสาบทสาบานต่อสารเพลงตาพอได้สมรักชายมักมีพิษแม่เมียไม่ผิดก็ผ่านหาเรื่องดาถึงพิเวศจะเป็นคนเก่าแก่จนแล้วเรามัทรีไม่ว่าถึงแม้เนื้อหนัง จะถูกน้ำป่าเป็นริ้วรอยโลหิตไหลย้อยไม่หยุดไม่ยั้งพอจะตีจะด่ามัทรีก็ช่างมัทรีนี้ก็ยังเคารพพระองค์ในชาตินี้มัทรีจะไม่มีผัวสองเอามาเป็นคู่ครองตามความประสงค์ได้โปรดเมตตา ข้าแต่พระองค์ ข้ามีจิตจำนงแต่กันหาชาลีนางเพียว เรียกร้องอยู่กองไพวัน ตามแนวเขตขัน สะ ไผ่สี ไม่มีวี่แววตามแนว ก็ดีกันหา ชาลี ของแม่ ไปอยู่ที่ใด มาหาแม่หน่อยเถิดลูกน้อยของแม่ แม่เที่ยวเดินราก็แทบจะเดิน ไม่ไหว นี่ก็ดึก สองยาม ผ่านพ้นไป ไม่คงต้องตายไม่ทันข้ามคืนนางเดินเสกสาง เข้าใน อาสม กราบเท้า บังคม ด้วยใจขมขื่นนางรักเพียงลูก ว่าจะเกลือนางเฝ้าสะอื้น เจ็บช้ำอุราจะถามพระเวท ก็เชือนแชนรักลูกของแม่ ชาลีกันหา แม่ ใจแม่จะขาดแล้ว โอ้เจ้าแก้วตานางเฝ้า มันนานแสนอาวรณ์ ว่าเจ้าดวง สุริยันจันทราตั้งคู่ของแม่เอ๋ย แม่ ไม่รู้เลยว่าเจ้าจะหนีพระมารดาเข้าสู่พระราใดไม่รู้ที่ หรือว่าเจ้าข้ามนาทีทะเลวนหิมเวทประเทศแดนใด ถ้ารู้แจ้งประจักษ์ใจแม่ก็จะตามเจ้าไปจนสุดแรง นี่ก็เหลือที่แม่จะเที่ยวแสวงสืบสอหา เมื่อเช้าแม่จะเข้าไปสู่ป่าประชาลีแม่กันหายังวอนสั่ง แม่ ยังกลับหลังมาโลมลูกจูบกระหม่อมจอมเกล้าทั้งสองครั้ง กินยังจับนาสาอยู่เรื่อยรื่นโอ้ พ เจ้าลูกข้านี้ไม่ขึ้นเสียแล้วกำมังในครั้งนี้ กันหาชาลี ลูกหลักของแม่นับวันแต่ จะแลลับลวงไปเสียแล้วหนอ ใครจะกอดประสาเสวยนมปฐมด้วยแม่เล่า เมื่อยามเมื่อแม่จะเข้าไปสู่ที่มันจะทอน เจ้าเคยเขียนเรียงหมอนนอนแนบข้างทุกราตรี แม่นี้จะกล่อมใครให้นิทรา โอ้แม่อุ้มท้องประคองเคียงเลี้ยงเจ้ามาก็ไม่มัน สำคัญว่าจะได้อยู่เป็นเพื่อนยากฝากพี่พึ่งลูกทั้งสองคน มิรู้ว่าจะไม่เป็นผลมาอาเพศผิดประมาณ เจ้าจะเอาแต่ห่วงสงสารนี่หรือมาสวมครอง ให้แม่นี้ติดต้องคล้องอยู่ด้วยอะไร เจ้าทิ้งแต่ชื่อและโฉมไว้ให้ปรากฏในแววตา เมื่อเช้าแม่จะเข้าไปสู่ป่ายังได้เห็นเจ้าอยู่รัด ลาด ควรระลึก มาพัดพราสลัดแม่นี้ไว้ เหมือนจะเตือนในแม่นี้บรรลัยเสียจริงแล้ว ควรจะสงสารเอ่ย ด้วยนางแก้วกัลยาณี น้อม ปะแกสี ลงพูนความหวังจะตามเป็นรูปรักทั้งสอง รัง กราบถวายบังคมลาและลุกเลื่อนขยื่นยกพระบาทบทจรเยืองย่างผักกายนางให้เสียว สั่น หวั่นไหวไปทาง ออง ดุจชายทองอันต้อง กำลังลมลงริ้วริ้ว สิ้นแรงรอย หิว รอยสวง ภาษาเธองุบง่วงดวงประภาคผิดเถื่อนไม่แปร ผัน จะทูลสั่งก็ยังไม่ทันที่จะทูลไร ตัดว่าพระคุณเจ้า เอ๋ย ได้คำเดียวเท่านั้นก็หายเสียง เอียงเอียงเอียงประกายไป สิ้นรอเพศพระเนตรหลับหับพระโอษฐ์ลงทันที วิสัญญีหุตวา พนางก็เทิงเซิงวิสัญญีสลบ ลงตรงหน้า ชาน ปานปะเนิงฉัดทองต้องสายอัดสนี ฟาด ขาด รังเ แล้วล้มลง ต้องหน้า พระ ที่นั่ง นั้น แล้ว โยมแม่ยาย แม่ยายจ๋า มัทรีสลบคาธรรมาสแล้ว แต่โยมจะนั่งมาช่วยมัทรีบ้างเลยจ๋า ลูกๆหลานๆเอ้ย กระเช้าเงินกระเช้าทองเอ้ย หลวงพ่อจะไปสร้างวัดเอ้ย นะยาหอมขวดเท่าไหร่จ๊ะ20 บาทไปจ้า แล้วยาหอมบ้านไร่นี่20 บาทไปจ้า แล้วโอ้ แบงเขียวเทวดาว่าเหี่ยวใจ <laughs> แบงแดงก็แคลงใจ แบงม่วงยังมีห่วงมีใยถ้าแบงขาวโยมเอ้ย ขึ้นสวรรค์ทันใด <laughs> ช่วย สงสารแม่ ความรักยิ่งใหญ่ของแม่ หาใคร ปานไม่มี แม่ใหญ่มีลูกรักกี่คนกี่ท่าน แล้วก็เพิ่มพูนทวีคูณ รักลูกทุกคนห่วงลูกทุกคน จะขาดใจเมื่อลูกสิ้นชีวิต จะขาดใจเมื่อลูกพลัดพรากจากอก จะขาดใจเมื่อลูกรู้ว่าลูกตกทุกข์ ได้ยาก แต่จะดีใจเมื่อลูกถึงฝั่งฟากของการเป็นมีเหย้ามีเรือนสำเร็จการศึกษา น้ำใจพ่อน้ำใจแม่เขากล่าวว่า พ่อแม่เป็นครูผู้สอนแต่ตอนต้น พ่อแม่ทุกคนอุดมพรหมวิหาร พ่อแม่มีเมตตากรุณามุทิตาการ พ่อแม่วิญญาณอุเบกขาเป็นอารมณ์ พ่อแม่เป็นพระพรหมสูงสุด พ่อแม่รักบุตรธิดาไม่คืนขม พ่อแม่รักลูกผูกมิตรจิตชื่นชมพ่อแม่เป็นสมบัติวิทย์ในเรือนเนี่ยแม่เรา มัทรี ไม่เจอลูกสลบลงต่อหน้าพระที่นั่ง พระสันดรตกพระทัยไหวหวั่นว่า มัทรีจะสิ้นชีวิตเป็นแน่นะฮะ7 เดือนไม่เคยถูกต้องกายวรกายมัทรีเลย ลุกจากบรรณสราน ซ้อนกายมัทรีเมาใส่ตัก คำดูอยังอุ่นๆอยู่มัทรียังไม่ตายเนี่ย เมื่อยังไม่ตายทำยังไงหนอจึงจะฟื้นได้ ทรงเอาพระเต้าน้ำคนโท หล่อหลังน้ำมา ฉโลมทั่วบริการมัทรี มัทรีได้นับน้ำเย็นๆก็ฟื้นคือสมปรดี ประโยคแรกมัทรีถามพี่เวสสันดรถามพี่จ๋า โลกอยู่ที่ไหน เวสสันดรก็ตรัสกับมัทรีว่ามัทรีเอ้ย ทำใจดีๆมัทรีนะ เจ้าจงยินดีโมทนาบุญกับพี่ด้วยเถิด เมื่อวานนี้ท่านราตาชีชูชก มาขอกันหาชาลีลูกรักของเราไป พี่หวังโพธิญาณในการเบื้องหน้านู้น จึงยกให้ท่านราตาชีชูชกไปลูกเราเนี่ยไม่ตายคงจะเจอหน้าจะตากันมัทรีเอ้ย แต่โพธิญาณที่พี่ใหม่มั่นนี้มันยิ่งใหญ่ไพศาลนะ ขอมัทรีจงอนุโมทนากับพี่ด้วยเถิด มัทรีนารีรัตน์ผู้เป็นยอดภริยาอันดี ยินดีกับเวสสันดรเป็นอย่างยิ่ง โมทนาสาธุการกับเวสสันดรในพิยปุตตทานอันวิเศษนี้ ฝ่ายฝูงอมราเทเวศทุตวิมานมาศ ก็ทรงปราโมทต่างองค์ก็แย้พระโอษฐ์ตบพระหัตถ์อยู่ฉับฉาน บางก็ซองสาธุการสรรเสริญบารมีทานบารมี ของเวสสันดรและนางมัทรีทั้งจอมทั้งสมเด็จอมรินทราธิราชเจ้าฟ้าจุฬาลัย ผู้เป็นใหญ่ในดาวดึงสวรรค์ก็โปรยปรายทิพยปุภามารา อันโมทนาทานในครั้งนี้อย่างดี กับองค์เวสสันดรและพระนางมัทรี นี่คือบุญบารมี ที่ทำร่วมกันไว้ทุกชาติทุกชาติ เป็นยอดสตรีมีความรักต่อสามีอย่างยิ่ง สามีทำอะไรภรรยาก็ทำด้วย เวสสันตโล ราชาสมเด็จพระเวสสันดร ราชฤาษี ได้โมทนาบุญ กับมัทรีโมทนาบุญกับเวสสันดร โมทนาบุญแล้ว จิตใจก็ผ่องแผ้วเบิกบานแจ่มใส ทั้งคู่บารมีอย่างยิ่งใหญ่ ไพศาลอัน หาสุดประมาณมีได้ เท สานา